อุ้ย ติดลมครับ แทรกเตอร์ก็ติดลมครับ โอ้ยอันนี้ไม่ขึ้นไม่ได้เลย เกือบปิดล้อครับ จะเอาขึ้นยังไงครับ
จมมิดเลย
แทรกเตอร์ก็มิดเลยครับพี่ เกือบโดนเกือบโดน จะขึ้นยังไงครับเนี่ย
รอรอไอ้
รอ
โอ้โห ได้อยู่พี่เดี๋ยว พี่ทำหน้าแล้วเดี๋ยวผมลากตู้ขึ้นมา
บิดขึ้นมาบนนี้นะ
อ่า ยกยกบิดได้ เกี่ยวได้ ว่ามีหู อ่าหูเกี่ยว เนี่ยหู อ๋อหูล่างได้อยู่
จกไอ้นี่ออกไปก่อนเนี่ย
อืม ได้ได้เดี๋ยวจกนี่ออกไปก่อน แล้วยกตูดพาดนู่นเลย อืมแล้วแค่ให้พี่ค้ำข้างหน้าไว้
เอาพวกหินดันขึ้นเหรอ
อ่าค้ำตัวขึ้นมาไว้ ให้มันลอยกัน นี่คันใหญ่ลงนี่เลย คันใหญ่ที่กลับไปอะลงนี้เลย เกือบสองชั่วโมงอะ ลงเนี่ยพืชเราจะเอาให้ตรงไง แล้วเส้นของเก้ามันไม่ตรงแล้วนี่ไปอย่างนี้เลย
คว่ำไหม
ไม่ฟ้ามเขาไปทื่อเลย
จม
อันนี้ไม่โคลงเหรอพี่ตรงนี้
นะครับ
ตรงที่พี่บ้านเนี่ย
อ๋อแทรกเตอร์คันใหญ่
แทรกเตอร์คันใหญ่ลง แมคโครมาแล้วครับรอทีมงานนะครับ ลูกแม่ธรณี เอียง โอเคครับเดี๋ยว รอชมนะครับ ตอนขึ้น